น้องรักเลย เป็นโรคตับจ้า เดี๋ยวก็หายแล้วกินยาอยู่ ไปไหนลูก กินข้าวแล้วไปไหนต่อจ๊ะ ท้องป่องเลย แต่ก็ไม่ได้นอนซมอะไรเดี๋ยวก็หาย ตามไปดูน้องทำอะไรมั่ง <laughs> จิ้มจุ่มตัวเจ็บ <laughs> ผู้น่ารัก ไปไหนอะลูก ไปฉี่ไปอึ ไปฉี่ไปอึ ตามดูน้อง ว่าจะไปไหน แข็งแรงนะ อุ๊ย ไปอึ ไปอึจ้า น่ะ นั่น ธรรมดาเขาจะอึเป็นก้อน แต่ว่าช่วงนี้เขาป่วยจ้ะ ก็คงจะเกี่ยวกับยาด้วย ถึงถ่ายเป็นน้ำๆ ตัวที่4แล้วที่เป็นโรคตับเนี่ย ในอดีตเลี้ยงมาเยอะแยะไม่เคยเป็น อยู่ๆตอนนั้นไปรับน้องท้องโตโตกว่านี้อีก ในสวนนงนุชน่ะเขาเอามาให้ เขาบอกว่าเอามารักษานี่แหละ ต่อมาหมอมาบอกว่าหมอมารักษาที่บ้านจ้ะ เราไม่สามารถพาน้องหมาไปได้ หมอบอกว่าโรคนี้มันติดต่อนะ เราก็งงติดต่อยังไง ลำไส้อักเสบก็เหมือนกัน เป็นโรคติดต่อ ก็จริงแหละ พอตัวนี้เป็นตัวนั้นเป็นตัวนั้นเป็นเรื่อยๆมาเลย อึแล้วกลับบ้าน ท้องเสียนิดๆ น่าจะเป็นเพราะยานั่นแหละขับ เดี๋ยวท้องน้องจะได้ยุบ เดี๋ยวท้องน้องก็ยุบเองแหละ ท้องโตไปหมดเลย คล้ายๆกับว่า หมอเขาบอกว่ามันจะไม่ค่อยฉี่อะไรอย่างงี้ไง ก็ท้องก็จะโต เราก็ฟังเขานั่นแหละ แต่ว่าตัวเราเองเราก็ไม่รู้หรอก ทีแรกว่า เอ๊ะ ทำไมน้องโต จะเป็นเหมือนรุ่นพี่ๆหรือเปล่า โรคตับ ผลปรากฏว่าใช่ ถ้าโตแบบนี้ก็ใช่เลยแหละเรามีประสบการณ์มาแล้วนี่ กินข้าวอิ่มก็ไปปวดอึแสดงว่า ดีขึ้นจ้ะ ถ้าเขาไปฉี่ไปอึแล้วเดี๋ยวท้องเขาก็จะเบา น้องจ๊ะจ๊ะออกมามั่ง น้องกินข้าวแล้วออกมามั่งไปฉี่ไปอึนะ ออกมาจิ ออกมาดิ ออกมาดิลูกออกมา แม่เปิดตูให้แล้วนี่ไง ดิ เปิดตูแล้วออกมาแล้ว มา งงอีก งงอีกออกมาจิ ออกมาดิ ไปฉี่ไปอึมั่ง รักเลยเขาอึแล้ว จิ้มจุ่มก็แข็งแรงดีจ้า ไปฉี่ไปอึจ้า น้องจ๊ะจ๊ะ กินยาไป2 ครั้งแล้ว กินยาไปเมื่อวานกับเมื่อคืน เพราะเริ่มกินตั้งแต่ตอนบ่าย แล้วก็ตอน3 ทุ่ม น้องรักเลยท้องเริ่มนิ่มแล้วจ้าจากที่ท้องแข็ง ท้องยุบแล้วนิ่มแล้วจ้าจากที่ท้องแข็งมากๆ จิ้มจุ่ม <laughs> จ๊ะจ๊ะ <laughs> จ๊ะจ๊ะ น้ำเปียกหลังนิดนึง <laughs> ให้ทำน้ำหกเปียกหลังน้อง เคลื่อนไหวไปในทางที่ดีขึ้นจ้าเมื่อวานนี้เขาจะไม่ดุกดิกอะไรเลยเขาจะซึมซึมวันนี้เขา ยุกยิกยุกยิกได้แล้ว เดี๋ยวมีคลิปหน้าต่อค่ะ ความเคลื่อนไหวของน้อง สวัสดีจ้า วันนี้น่าจะเป็นวันที่18 กรกฎาคม เอ้ย 18 สิงหา 65 วันพฤหัสจ้า